เดี๋ยวสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอบ้านเขว้านะครับ พามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยกซด ร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดนอกจากจะขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยว ก็ยังมีประเภทอาหารจานเดียวที่ขึ้นชื่อเหมือนกัน โดยเฉพาะประเภทผัดกะเพรานะครับ กะเพราก็จะมีกะเพราเนื้อนะครับ เนื้อก็จะมีเนื้อตุ๋นเนื้อชิ้นน่องลายแล้วก็เนื้อสับ แล้วก็ประเภทหมู ก็มีหลากหลายเมนูนะครับ ร้านเปิดค่อนข้างเช้าแปดโมงเช้านี่ทานได้แล้วครับ ถึงบ่ายสาม ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้กระเทียมนี่เริ่มหอมแล้ว ปกติถ้าเป็นกะเพราเนื้อนี่ไฟใช้ไฟกลางๆใช่ไหมครับ
จ้ะก็ไฟแรงไฟแรง
ออกไฟค่อนข้างแรงนิดนึงกลางมาถึงแรง
ปัน จ้ะ
ก็แต่ว่าก็ไม่ถึงแรงจัดอะนะ ตอนนี้สั่งกะเพราเนื้อสับนะครับ ปกติเมนูเนื้อก็จะมีเนื้อตุ๋น
เนื้อ
เนื้อน่องขา
น่องน่องลายเนื้อสับ
น่องลาย ครับ แล้วก็เนื้อสับ ร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดนอกจากจะขายก๋วยเตี๋ยวก็มีอาหารจานเดียวนะครับ เป็นกะเพราหมูมีไหมครับ หมู
มีจ้ะ
หมูก็มีนะครับ หมูมีหมูมีเนื้อ ร้านเปิดแปดโมงเช้านะครับ เข้ามาทานได้แล้วถึงประมาณสัก
บ่ายสามจ้ะ
พอถึงบ่ายสามกะเพรานี่ความโดดเด่นอยู่ที่กะเพรานะครับใช้กะเพราบ้านกลิ่นก็จะหอม
ยิ้มตักข้าวให้ไหม
ตอนนี้เติมน้ำสต๊อกนะครับ ใกล้พร้อมจะเสิร์ฟแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใบกะเพรา กลิ่นหอมของเนื้อมาแล้วครับ
ธรรมดาเนาะ ธรรมดา
เรียบร้อยครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชิม ผัดกะเพราเนื้อสับนะครับ ของร้านก๋วยเตี๋ยวยกซด เดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมมาพิสูจน์ความอร่อยด้วยกัน ความโดดเด่นจะอยู่ที่กะเพราที่ทางร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดใช้นะครับ จะเป็นกะเพราบ้าน กะเพราบ้านก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขา รสเผ็ดหอม อืมหอมครับ เนื้อจะได้กลิ่นกะเพรานี่หอม อืม รสชาติก็ถือว่าจัดจ้านนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อแต่ว่ามีความเผ็ดนิดนึง เผ็ดก็ถือว่าใช้ได้ น้ำซุปนี่โดดเด่นนะครับ นี่รสหวานนะละ หวานแบบกลมกล่อม เพื่อท่านผู้ชมมีโอกาสผ่านไปผ่านมาทางอำเภอบ้านเขว้านะครับ แนะนำนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวยกซด นอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็จะมีประเภทอาหารจานเดียวกระเพรานะครับ กระเพรานี่เด็ดทุกรายการนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมของทางร้านนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิป ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ